ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมแบงค์จากคณะวิศวะจุฬานะวันนี้ผมมาทำการเฉลยข้อสอบของ PAT 1นะครับมีนา53นะครับโอเคข้อนี้นะครับบอกว่ากำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงนะครับ แล้วก็ sin x บวก cos x เท่ากับ a นะครับ sin x ลบ cos x เท่ากับ b นะครับ จงหาค่าของ sin 4x นะครับ ซึ่งเวลาเราเริ่มเนี่ยเราเริ่มจากตัวคำถามก่อนนะครับ sin 4x ก็คือ sin ของมุม 2 เท่าของ 2x นะครับ ซึ่งมุม 2 เท่าก็คือ2 sin 2x cos 2x นะครับ ทีนี้เนี่ยตัวของ sin 2x ก็จัดรูปนะเป็น2 sin x cos x นะครับ ส่วนไอตัว cos 2x เนี่ยก็เป็น cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x นะครับโอเค ทีนี้ก็ค่อยดูนะครับ ผมพิจารณาตัวของ2 sin x ก่อน เราเห็นนะว่าสมการเนี่ย ถ้าสมมุติเราบวกกันเนี่ย ตัวของ cos x จะหายแล้ว sin จะเป็น2 sin x นะครับ ก็คือ a บวก b นะครับ เอามาสมการมาบวกกันนะครับ จะได้2 sin x เท่ากับ a บวก b นะครับ ก็แทนค่านะเป็น a บวก b นะครับ ส่วน2ตัวนี้ผมกระจายไปตรง cos นะครับ จะเป็น2 cos นะครับ ก็ถ้าเราสมการนี้นะครับมาลบกันเนี่ยก็จะเป็น2 cos เท่ากับ a ลบ b นะครับ ก็แทนค่านะครับ ส่วนตัวของ cos กำลัง2 x ลบ sin กำลัง 2x เนี่ย สังเกตเห็นว่าเราบวกสมการละลบสมการละ ถ้าหารมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์นะครับ ถ้าเราสังเกตดีแล้วถ้าเอามาคูณกันเนี่ย มันก็จะได้ตัวของ cos เอ้ยจะได้ตัวของ sin กำลัง 2x ลบ cos กำลัง 2x นะก็คือ ab แต่เราต้องการ cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x นะก็คูณลบทั้งสมการนะครับ จะได้เป็น cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x เท่ากับลบ ab นะครับ ตัวนี้นะครับใช้สูตรของหน้ากำลัง2ลบหลังกำลัง2นะครับ ลบ ab ก็คูณกระจายเข้าไปนะครับนั่นจะเป็นลบ a กำลัง 3b บวก ab กำลัง3นะครับ จัดรูปนะให้ตัวนี้มาอยู่ข้างหน้านะครับ ก็จะเป็น a b กำลัง3ลบ a กำลัง 3b นะครับโอเคจบนะครับ ข้อนี้ตอบ choice ข้อที่ 3 นะครับ ก็ถ้าสงสัยข้อนี้ก็คอมเมนต์ใต้คลิปถามนะครับ ผมตอบทุกเมนต์ตอบทุกคำถามอยู่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ